สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ หมูจะมาเที่ยวที่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ ตอนนี้นะคะ หมูก็กำลังมุ่งหน้าไปยังที่พักค่ะ ที่พักของหมูคืนนี้นะคะ จะพักที่โมนาดริเวอร์แควกาญจนบุรี ตัวที่พักนะคะจะอยู่ในอำเภอเมืองเลยค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะ หมูก็ได้เลี้ยวเข้าซอยมาแล้วค่ะ จากถนนเส้นหลักนะคะเลี้ยวเข้าซอยเพื่อตามหาที่พักเนี่ยไม่ไกลแล้วก็ไม่ลึกมากนะคะ แล้วก็ขับตรงมาเรื่อยๆค่ะ เราสังเกตป้ายตรงนี้ได้เลยนะคะ ป้าย4แพ็คร้อยจากนั้นนะคะ เตรียมเลี้ยวซ้ายได้เลยค่ะ เพราะว่าที่พักนะคะอยู่ซอยใกล้ๆตรงนี้เลย เราก็เลี้ยวซ้ายเข้าที่พักได้เลยค่ะ นี่เลยโมนาดค่ะ ทางเข้าของเขานะคะ ก็ออกแนวเป็นแบบสไตล์โมเดิร์นเนาะก็ให้ความสวยงามค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ขับตรงไปตามทางได้เลยค่ะเพื่อนๆ เพื่อที่เรานะคะ จะไปจอดรถทำการเช็คอินกันค่ะ ตอนนี้นะคะเป็นเวลา 4 โมงเย็นค่ะที่หมูนะคะ ได้เข้ามาเช็คอินค่ะ เพราะว่าก่อนหน้านี้นะคะ หมูก็ไปแวะคาเฟ่แล้วก็ออกจากบ้านเช้าด้วยค่ะ ก็เลยถึงที่พักแบบ 4 โมงเย็นแล้วค่ะ แล้วก็เลี้ยวขวาเข้าไปได้เลย ก็จะเป็นลานจอดรถของที่พักแล้วค่ะ ช่วงเย็นๆมืดๆนะคะ รถก็จะจอดกันแบบเกือบเต็มเลย คาดว่าช่วงเวลาประมาณนี้นะคะ หลายๆท่านก็น่าจะออกไปเที่ยวกันอยู่ค่ะ พอเราจอดรถเสร็จใช่ไหมคะ ก็จะมีพี่เขานะคะ มาช่วยเรายกกระเป๋าค่ะ เพื่อพาเรานะคะ ไปสู่จุดที่เช็คอินทำการเข้าพักค่ะ เราก็เดินไปตามทางได้เลยค่ะ จุดแรกนะคะที่หมูมองเห็นเลยก็คือสระว่ายน้ำค่ะ นี่เลยก็คือสระว่ายน้ำนะคะ ดูแบบว่าดูน่าว่ายเนาะแล้วก็ดูบรรยากาศร่มรื่น มีต้นไม้สีเขียว ตัดกับน้ำสีฟ้านะคะ ดูสวยดูร่มรื่นตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นจุดเช็คอินค่ะ เขาก็จะมีน้ำนะคะ เสิร์ฟให้เราด้วยนะคะ ระหว่างที่รอทำการเข้าห้องพักค่ะเพื่อนๆ และอันนี้นะคะก็เป็นบรรยากาศโดยรอบช่วงเวลาบ่ายๆค่ะ หลังจากนั้นนะคะพอเราได้ทำการเช็คอินเสร็จใช่ไหมคะ ก็จะมีพี่เขานะคะ พาเราไปสู่ที่ห้องพักค่ะ หมูนะคะจะพักที่ชั้น 3 ค่ะ ซึ่งที่พักอันนี้นะคะ จะไม่มีลิฟต์นะคะ เราจะต้องเดินบันไดขึ้นไปค่ะ ระหว่างทางที่เราเดินขึ้นบันไดไปชั้น 3 ใช่ไหมคะ เราก็เดินขึ้นบันไดไปชมวิวข้างนอกไป เห็นสระว่ายน้ำเห็นต้นไม้นะคะ เดินแป๊บเดียวนะคะ ก็ถึงชั้น 3 แล้วค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะ หมูก็ถึงชั้น 3 เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งหมูนะคะจะพัก 2 ห้องค่ะห้องของหมูนะคะจะเป็น 2 ห้องอยู่ริมสุดซ้ายมือเลยค่ะ เดี๋ยวหมูนะคะจะมารีวิวห้องให้เพื่อนๆดูนะคะ ห้องที่หมูพักเป็นห้องแบบดีลักซ์ค่ะ
ค่ะพอเราเปิดเข้ามาใช่ไหมคะ มุมแรกที่เราเห็นก็จะเป็นมุมแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวหมูจะแพลนมาตรงที่เตียงนอนค่ะ อันนี้นะคะหมูก็จะเลือกเป็นเตียงคู่นะคะ นอน2คนแบบนี้เลยนะคะอันนี้ก็คือเป็นเตียงค่ะ ส่วนถ้าเกิดใครที่เข้าห้องมาแล้วนะคะ เสียบคีย์การ์ดตรงนี้เนาะโอเค แล้วก็อันนี้เป็นมุมเตียงใช่ไหมคะ อันนี้เป็นเก้าอี้เอาไว้นั่งดูทีวีหรือแบบนั่งชิลๆฝั่งนี้นะคะ จะเป็นที่วางของนะคะ แล้วก็ทีวีเดี๋ยวเรานะคะ มาดูห้องน้ำกันห้องน้ำ นี่ค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นอ่างล้างมือนะคะ เขาจะมี hand soap ให้เราด้วย แล้วก็ตรงก๊อกน้ำนะคะ ก็เลือกได้ว่าจะเอาน้ำร้อนหรือว่าน้ำเย็นค่ะ ด้านล่างนะก็จะมีผ้าเช็ดตัวให้2ผืน แล้วก็ผ้าโพกหัว2 แล้วก็ไดร์เป่าผมค่ะ ทางด้านขวามือนะคะ ก็จะเป็นที่แขวนเสื้อผ้าของเรานะคะ จะมีไม้แขวนให้4ชิ้นค่ะ แล้วก็มีตู้เซฟ แล้วก็เสื้อคลุม2ตัว แล้วก็ slipper 2คู่นะคะ อีกคู่หนึ่ง <laughs> หมูใส่แล้วเรียบร้อยอยู่นี่ค่ะ นี่นะ โอเค แล้วก็ในห้องน้ำนะคะ จะมีที่ให้เราแขวนนะคะ อยู่จุดหนึ่ง อันนี้แล้วก็มุมห้องน้ำ อันนี้นะคะ ห้องน้ำเนี่ยเขาก็จะมีการแบ่งโซน ก็คือมีประตูกระจกกั้นนั่นเอง นี่ค่ะ เพื่อกันเปียกนะคะ ข้างใน ฝักบัวจะเป็นแบบนี้นะ มีแชมพู shower gel ให้ครบเลยนะคะ เราอาจจะไม่ต้องพกแชมพู หรือว่าสบู่มา เพราะว่าที่โรงแรมนะคะ มีให้ครบแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะ อันนี้ก็เป็นในส่วนของห้องน้ำนะคะ ถัดไป อันนี้นะคะ ถ้าเกิดใครไม่ได้สังเกตนะ จะนึกว่าอันเนี้ยเป็นประตูตกแต่ง หรือว่าเป็นแบบผนังตกแต่งใช่ไหมคะ จริงๆแล้วนะคะ ข้างในคือ แทนแทนแทนนะคะ ก็คือตู้เย็นอยู่ด้านล่าง แล้วตรงนี้นะคะ ก็จะมีเหมือนเป็นโคมไฟ แล้วก็ ที่ชงน้ำร้อนนะคะ เอาไว้ต้มกาแฟต้มชา ประมาณนี้ค่ะ ในตู้เย็นจะมีน้ำให้อยู่2ขวด นี่นะคะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ เครื่องชงกาแฟแล้วก็ตู้เย็นนะคะ ถ้าเกิดเผื่อใครไม่ได้สังเกตนะคะ ถ้าเกิดอยู่ติดกันแบบนี้เนาะ แล้วก็ถัดไปนะคะเพื่อนๆจะเป็นวิวด้านนอก นี่เลยวิวด้านนอกสวยมากค่ะ ก็คือให้บรรยากาศดูร่มรื่น ข้างนอกเป็นระเบียงเราสามารถเปิดประตูกระจกตรงนี้นะคะ เปิดออกไปได้เลยเพื่อออกไปชมวิวนะคะ เขาก็จะมีเก้าอี้ให้เราแบบ ตอนเย็นๆหรือว่าตอนเช้าๆนั่งจิบกาแฟชมบรรยากาศได้เลย แล้วก็ที่สำคัญนะคะ มองเห็นสระว่ายน้ำด้านล่างด้วยค่ะเพื่อนๆ นี่เลยนะคะ เดี๋ยวหมูจะแพลนห้องให้เพื่อนๆดูอีกรอบหนึ่งแบบช้าๆนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ค่ะจากการที่เราชมทั่วห้องแล้วใช่ไหมคะ ห้องที่หมูพักนะคะ เป็นห้องดีลักซ์ค่ะ หมูมาพักช่วงเทศกาลตรุษจีนค่ะเพื่อนๆ ก็เรียกว่าแบบเหมาะกับการพักผ่อนเลยอะคือเก้าอี้ก็แบบคือสบายมาก นอนดูทีวี นอนชิลๆเพราะว่ามองออกไปเนี่ย ก็จะเห็นเป็นแบบว่าความร่มรื่นอย่างที่หมูบอก เห็นต้นไม้มองลงไปเห็นเป็นแบบสระว่ายน้ำคือมองแล้วมันแบบสบายหูสบายตา เหมาะกับการพักผ่อนช่วงวันหยุดจริงๆค่ะเพื่อนๆ แล้วนี้นะคะก็คือรีวิวโรงแรมโมนาดกาญจนบุรีค่ะ